นายอ้วนเท่าไหร่เลยพี่
มันไปไหนวะเอ้า
เมื่อไหร่อ้วนจะหายไปวะพี่
อ้วนไปไหนวะ
สวัสดีครับ เลยครับมันไปไหนแล้วไอ้อ้วนอ่ะตอนนี้อะ
นี่ไง
อยู่นู่นอยู่นู่นน้องอยู่ต้องไปตรงนู้น
ได้พี่ตรงไหนครับ
ผมมึงตอบหญิงก่อนก็ได้น้องเอ้ย นู่นตรงป้ายโฮปอะ เออ ดู ใจนะพี่ใจนะ
ล้อไปไหนวะ ล้อรถมันไปไหน
โอ้ยเฮียทำอะไรเนี่ยเฮีย
ดูดูสาววะดูสาววะ
สาวนะครับ
สาวแก๊งแก๊งใหม่แก๊งใหม่
ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อยี่สิบเอ็ดสาวแก๊งใหม่ตายโปโลไอ้ใครตายโปโลกูดังวะ มันกำลังเข้าปะหรือว่ามันกำลังยังไม่เข้า
เอ้ามันก็ยืนอยู่ตรงพี่เมื่อกี้นี้ไม่ใช่เหรอ ตรงที่เซฟอะ
ไอ้อ้วนอ้วนเอาหน่อยอ้วนเอาหน่อยอ้วนเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนเดินงานหน่อยอ้วนน้องชายเดี๋ยว เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ยืนฟัง สัมภาษณ์ทีละคนนะ
ให้ผมให้ผมสัมภาษณ์
แล้วก็ไปขอดูนี่เขาอะ
พี่ว่าไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้โปโล
ผม
โปโลมาที่ยืนอ่ะที่ยืนอ่ะมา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 
จะยืนเหรอครับโอเคครับ
ยังไงจวนยังไงเนี่ย
นะครับ
กับหนูก็ได้
ยังไงยังไง
กำลังให้ให้ทยอยร่วมลงมา
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ผมก็ไม่รู้
โอเค เอานี่ก่อนก็ได้เอาทัศนคติอะดีๆหน่อยแบบใจแบบไม่ เรื่อง
ส่วนใหญ่เป็นครอบครอบครัวด้วยครับกลุ่มหนึ่งที่เป็นครอบครัวที่มีแต่ผู้หญิงเนี่ย แล้วเขาก็เห็นว่าเราทำจะทำแก๊งเขาก็เลยสนใจมา
บอกเขาคิดชื่อ
เท่าที่ถามโปโลผมถามโปโลมาแล้ว
โปโลโปโลนี่โปโลนี่โปโลโปโลนี่โปโลนี่
ครับพี่
โปโลไม่ค่อยตอบผมเลยน่ะให้แชร์นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่สนใจแชร์อะไรเลย
อะไรตอบอะไร
แข่งมันแข่ง
ไม่ใช่วันก่อน
อ๋อ
โฟกัสเยอะมากผมรู้ไหมว่าผมกำลังทำแก๊งผู้หญิงเพิ่มด้วย
สวย
ถึงที่นี่เหรอ
ใช่
ลีเลดี้นะ
ไม่ใช่ไอพิชชี่เกิลอะพิชชี่เกิลอะพิชชี่เกิลที่ขึ้นอะ
ใช่เหรอของมึงเหรอ
ผมสปอนเซอร์หลักเลยใช่ครับ
สวยสวยน้อง
แต่ว่าตังค์ไม่มีนะฟอร์มไปกันนะ
ต่อท้ายดิโปโล
โปเออนะโปเท่าที่เองเห็นการเล่นงัดร้านกับพวกวายูครับเป็นไงบ้างนะ
วายูแคป
วายูแคป
วายูแคปอะไรสัก
วายูแคปก็เขาเล่นเมืองเราบ่อยอะพี่ก็ผมว่าเก่งแหละ
มีไฟ skill play เป็นไง
skill play ก็เล่นเป็นพี่ผมว่าเล่นเป็นนะพวกเนี้ย
ไม่ต้องให้หัวหน้าเขาคือวันเนี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเป็นหัวหน้าเขาคือให้หัวหน้าเขาสัมภาษณ์กันเองแล้วผมจะมาดูเฉยอะไรปะอยากรู้จักชื่ออยากรู้จักนี่เฉยหน้าตรงหน้าตาเป็นไง
อ๋ออันนี้คือยี่สิบเอ็ด lady เหรอพี่
อืม
ก็ยังคิดชื่อไม่ได้เลย
เยส
ยังยังไม่มีชื่อนะตอนเนี้ย
เดี๋ยวกูสดแกงเทาเดี๋ยวกูสดแกงเทาแล้ว
ใช่ โซ่เนี่ยแหละจริงๆต้องสัมภาษณ์แต่ให้โปโลคัด skill play ก่อนแล้วก็ดูว่าโอเคยังไงบ้างโปจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาชื่ออะไรบ้าง
พี่ จะเอา skill play หรือพี่จะเอา secret อะ
skill play
เอา skill play เป็นหลักเนาะ
เออเดี๋ยวส่วนเรื่องนั้นเดี๋ยวพี่หามาได้เองอยู่แล้วเพราะสล็อตมันยังไม่เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป test ก็ได้แนะนำตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป test ต่อก็ได้ด่วนเดี๋ยวแนะนำก่อนได้แล้วเดี๋ยว test เดี๋ยวให้โปโลไป test ต่อไงใช่ปะก็เดี๋ยวคุยแนะนำตัวแนะนำตัวอะไรให้นี่ก่อนเอ้ย คิว ซี คิว ซี มีมีใครจะเป็น คิว ซี ป่ะมีใครอยากเป็น คิว ซี ป่ะมีใครอยากเป็น คิว ซี ป่ะ
โอ้
พี่ไข่พี่ไข่พี่ไข่พี่
พี่ไข่เดี๋ยวส่งตัวแทนมาก็ได้ครับพี่แจ็ค
พี่ไข่พี่ไข่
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 พี่ไข่
ไม่อยากใช้ชื่อเทนนี่วันไงมันใช้กันซ้ำกันเยอะมากหมายถึงว่า
พี่แจ็คบอกพี่
สมมติว่าเรามีแก๊งชายปุ๊บแก๊งหญิงก็ต้องมาใช้ lady ตามหลังอะไรมันให้เขาชื่อใหม่ดีกว่า
ใช่ใช่มัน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 ตามกระแสไปฮะ
มันไม่ไม่
คิดไม่มีไม่มี lady ดีกว่ามันโอเคกว่า
ไม่เฟี้ยวอ่ะเอาจริงไม่เฟี้ยว
ใช่มันไม่ยาวไปด้วย
พี่ไข่ว่าพี่ไข่
พี่ดูผู้หญิงที่ผม
โซ่กับผมก็คิดไม่ออกอะต้องให้บอสเป็นคนคิดนั่นแหละ
ไม่ใช่ใช้ lady นะใช้ girl
เรื่องชื่อแป๊บเดียวแหละไม่ยากหรอกเอาเอานิสัยก่อน
twenty two อ่ะ
แก๊งชื่ออะไรชับบงชับบี้อะไรตั้งได้หมดอะชับบงชับบี้อะไรได้หมดอะทุกอย่าง
baby girl อ่ะยี่อ่ะ baby girl baby girl by twenty one
ก็เดี๋ยวอาวุธก็เดี๋ยวให้จวนเอ้ยจวนให้โบรนี่แล้วกันนะ train ให้ดูว่าอะไรยังไงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันไปเดี๋ยวให้เบบี้อะแนะนำตัวของพวกเขาก่อนเลยนะโอเคปะ
พี่จวนไปพี่จวนลั่นพี่จวน
ลั่นว่า
ตามความรู้จักนะพี่แนะนำตัว
เอาดิวันอื่นไหมล่ะถ้าลูกโซ่ไม่อยู่อะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เขามาละวันอื่นไหมล่ะลูกโซ่ไม่อยู่อะฮะ
จริงๆจริงๆเรื่องนิสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา test skill play ก่อนครับพอได้ skill play แล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวให้ไปคุยกับโซ่เรื่องนิสัยใจคอหรืออะไรยังไง
ก็แนะนำตัวเดี๋ยวแล้วกันก็ดู
ใช่
รู้จักชื่อรู้จักแซงก่อน
แนะนำ แนะนำตัวแล้วก็ลอง skill play กับโปโลใช่ไหมบอส
ใช่ใช่ใช่นิสัยเดี๋ยวให้เขาไปคัดกันเองแต่ว่าเอาคนทัศนคติดีๆหน่อยไม่แบบไม่ใช่คนคิดลบไปเยอะโอเคปะ
ได้ครับเดี๋ยวผมอันนั้นเดี๋ยวผมจัดการให้
จริง
เลย
ผมกับโซ่จะไปไล่ที่หลังอีกที
โอเค
ว่าไง
เอาที่ไหนอะไหนคนคนคุยแทนลูกโซ่ไหนอะ
พี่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 ผม
เอาเดี๋ยวลูกโซ่กำลังเข้ามาบอส
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวรอ
ก็เดี๋ยวแนะนำตัวไปรอไปก่อนก็ได้
ไม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทีเดียวเลย
อ๋อเดี๋ยวรอ
กำลังเข้ามาใช่ปะ
รอใช่ใช่กำลังเคลียร์นี่อยู่ใกล้เสร็จละแล้วก็จะเข้ามา
โอเค
ใช่ครับพี่
เป็นไงบอลน้องแข่ง
ถูก
อ๋ออันนี้พี่ชิงเอ
โชว์แมทโชว์แมท
อะไรว่านะโชว์โชว์แมทใช่พี่ผมผม
มันปะ
งง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวลูกโซ่กำลังเข้ามา
มึงมึงเชื่อป่ะกูไม่รู้กูไม่รู้เลยว่าจะเชียร์อะไรมึงรู้ปะ
ทำไมอะพี่
มึงกูไม่รู้มันไม่มีจังหวะลุ้นอะมึงก็
อ๋อ
มันเหมือน
มันดูยากป่ะพี่ใช่ไหม
มันเหมือนเล่นบาสอะคือถ้ามึงขาดปุ๊บก็ขาดเลยไง
ถูกถูก
มันไม่มีพักอย่างบาสนี่ยังพอพักยกกลับมาได้อะแต่นี่ไม่
อันนี้มันตีเอาแต้มอ่ะตีเอาคิวเฉย
ใช่ใช่กูก็ไม่รู้ว่าจะลุ้นถ้าคือมันขาดเกินสามสิบแต้มปุ๊บก็ยากละ
รออะไรพี่มันไม่เหมือน feel แบบชิงธงอะเนาะมันแบบเอาแต้มเอาแต้มคิวแต้มคิวแต้มเปิดมาเขามีแผนโคตรเยอะพี่เปิดมาวาง อี เอ็ม พี ใส่ฐานผมอะ
เดี๋ยวชื่อกับนี่ก็พอชื่อกับอายุก็พอละเรื่องบงเรื่องบัตรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วนะเฮียกูพูด
อย่าเพิ่ง
กูพูดเฮียสัตว์
พี่แจ็ค
แม่งรอจะเอาบัตรกันใหญ่เลยเฮียเนี่ย
ชื่อแนะนำชื่อแล้วก็อายุ
พี่ชาย
แล้วก็ประสบการณ์งี้ไหม
เขาบอกเขารอคน
หรือว่าไม่ต้องดู skill แล้วก็เดี๋ยวแนะนำตัวปกติละ
แนะนำตัวชื่ออายุแก๊งแก๊งเคยอยู่แก๊งอะไรมาอย่างงี้ปะแก๊งอะไรก่อน
แล้วก็ เอางั้นไหมก็ได้นะ
ปกติเลยปกติเลยปกติเลยไม่มีอะไรหรอก
ก็เดี๋ยว
ลูกโซ่มาเดี๋ยวลูกโซ่ก็นี่จัดการเอง
ใช่
เราแค่มายืนอันนี้คือเราแค่มายืนให้กำลังใจเขาเฉย
ใช่
เปลี่ยนรูปบัตรให้เรียบร้อย
เปิดบัตรอะไรเฮ้ยไม่เปิดเฮ้ยเรา
อ้วนอ้วนอ้วน
เปิดบัตรเฮ้ยไม่เปิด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 
อ้วนอ้วนใจเราอ้วนอ้วนอ้วน
เฮ้ย
อ้วนอ้วนมีเมียแล้วอ้วนอ้วนมีเมียแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวรอคนที่เขาได้อยู่จริงอะน้องเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาตรงนั้นโอเคว่าน้องเราต้องลุ้นหน่อยอยากอยากมึงเห็นอยากเห็นของดีก็ต้องรอหน่อยเว้ย
อะไรนะพี่แจ็คเข้าไปอยู่ตรงไหนมี เอส ซี บี Prime เลยนะ
ส่วนเรื่องแผนกขายของเดี๋ยวผมหาให้เอาฝีมือสิบคนก่อน
ฮัลโหลพี่อ้วนลางานเพราะงานนี้เหรอ
รออะไร
อ้วนลางานเพราะงานนี้เหรอ
เราก็ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลางานอะไรล่ะมันไม่รู้อะไรเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออพี่ไปโดนด่ามาเนี่ย
มึงรู้ไหมเนี่ยกูโดนหูหนวกเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใครนะใช่เหรอ
ก็
บอกว่าเอากูไปช่วยเดี๋ยวกูไปลั่นให้
ไอ้ไข่โดนผู้หญิง
มึงลั่นจริงเว้ยกูได้กูด่าแค่อีแจ๊ดอีแจ๊ดเรียบร้อยเลยแหละอีกไฟหนึ่งมันเอากูเลยแหละ
เดี๋ยวโปโลไปให้แจกความเท่าเทียมมาวะ
โหเพื่อน
เหมือนเหมือนเมื่อวานนะเพื่อนแจกความเท่าเทียมมาเพื่อน
เล่นโง่ไงโดนเขาด่าเลยแหละ
ช่วงนี้เจอเฟิร์กอยู่แต่เวทมนต์ว่ะเฮ้ย
ไม่เพื่อน
ติดสาวเปล่า
อุ้ยในเมืองมีผู้หญิงแก๊งผู้หญิงสามแก๊งแล้วดิอุ้ย airdrop airdrop เฉพาะ airdrop ผู้หญิงอ่ะอุ้ยอยากเข้าไปดูว่ะ
เอาคนที่แบบ
แค่ได้ยินเสียงก็รู้แล้วนะมีใครบ้างเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย
ผมก็รู้จักบ้างแหละก็เดี๋ยวต้องจริงๆทัศนคติก็ค่อนข้างดีเยอะครับแต่ต้องคราวนี้ต้องมาปรับเข้ากันว่าเข้ากันได้
ต้องติวใหม่
ได้ดีไหม
มึงไปบอกไอ้นี่เลย
ใช่ไหม
ติวเรื่องไอ้นี่ก่อนอย่างแรกคือเรื่องแบบคิดมากเรื่องนู่นเรื่องเล็กน้อยอะเรื่องที่ปล่อยผ่านได้อะ
ได้พี่มีปัญหาพี่เดี๋ยวเอาเลยพี่เชีย
อันนี้คือจุดแตกหักเริ่มต้นนะบอกก่อน ที่หลายๆแก๊งเป็น
เอาผมก็อยากเห็นหญิงล้วนตีกันเหมือนกันเดี๋ยวผมไปสั่งเซเว่นเลยเปิดเลย
คิดเล็กคิดน้อยคืออยู่ด้วยกันไม่ได้นะบอกก่อนเลย
คนไหนพี่
เดี๋ยวจวนต้องบอกลูโซ่นะ
คนไหน
ใช่
อันนี้คือจุดแตกหักจุดแรกนะที่มันจะเกิดขึ้นของลูกแก๊ง
ใช่ลูกโซ่ก็บอกเหมือนกันเรื่อง sensitive นี่สำคัญที่สุดแล้วก็เข้ากันได้ด้วยเพราะว่าละหญิงล้วนมันละเอียดอ่อนกว่าผู้ชายด้วย
รถรถแก๊งอะรถแรง
มันเป็นทรายเหรอ
ก็ทุกอย่างอะ อารมณ์ถ้าเก็บเก็บอารมณ์ไม่อยู่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยคิดใส่ไวลิสให้เขาทีดิ
ไม่รู้ว่าพี่
เขารอกันเต็มเลยหมดแล้วอู้ มัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แอดมินนี่
เขาขอไปลงไว้กันยับเลยฮะ
ใช่ ตอบก็ช้า
โอ้เมืองจรันอ่ะโอ้คิดรออะไรวะ
เขามาตามแล้วยังไม่ได้ยศยังไม่ได้ยศเลยโอ้
ไปไหนอะ
ไปตีใครนะไอเซนเหรอพี่
แรกผมเห็นเขาพิมพ์ว่าจะลดราคาแพ็คสนับเขาลบแล้วมั้ง
ตะวันจอนอารัน
ขออะไรมากขอแค่แกล้งผู้หญิงก็พอละจะ
พี่มีไหมพี่มีเพิ่มไหม แล้วคนมาเติมมาพี่เดี๋ยวตีแกงละแล้วจะหาตีละ
เออโปวันนี้มีเรื่องนะ
ยังไม่ไหวหรอก
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ไหวเว้ย
อับดูบ่อย
ๆเอาอีกแล้วยังไม่จบอีก
เอาคนอารมณ์ดีๆอ่ะเน้นคนอารมณ์ดีๆอ่ะจวน
ครับผม
ต้อง
เน้นคน
ฮาแน่นอน
ใช่ใช่เน้นคนอารมณ์ดีๆอ่ะ
อะไรนะครับ
เออเออเอากูว่าละ
เสียงเสียงตัดครับเสียงตัด
กูยังพูดไม่ทันจบประโยคเลย
นี่อารมณ์ดีไหม
อะไรนะเมื่อกี้ อยู่กระดาษกลางครับกำลัง จะเทสแก๊งผู้หญิงครับ
รอมึงจะเทสตัวเองเหรอ
ใช่ครับใช่ทำธุระแก๊งอยู่
เห็นลูกโซ่บอกจะ test แบบเดี่ยวด้วยแล้ว test แบบกลุ่มด้วย
อืม
เดี๋ยวค่อยเดินมาทีหลังก็ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวขอทำธุระแก๊ง
ใช่แล้วค่ะ
หลุดแล้วไข่ไอ้ไข่อย่าหลุดไข่
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยวิลลี่มันไปไหนโอ้ไปไหนหมดวะ
วิลลี่หายเมื่อวานนี้ก็ไม่มา
อันนี้เปล่าติด
เวลา
บอสบอสจำได้เปล่าหมอ
พี่ว่าถได้โทรเนี่ยโทร
คุณหมอ
สวัสดีครับ
หมอไหน
ถอดเท้าหน่อยถอดเท้าหน่อยถอดเท้าหน่อย
เออพี่โทรหายไหนคิดถึง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทีเดียวก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
ฟังพี่นะไอ้
เดี๋ยวค่อยทีเดียวก็ได้เดี๋ยวค่อยทีเดียวก็ได้
ไม่ใช่บอส
อะไรวะ
ไม่ได้โชว์บอสไม่ได้โชว์
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนับทีเดียวก็ได้ ลั่นจัง